เอียงไหนอีหละ
ปลาไหลดอน
เอียงไหนอีหละ
ปลาไหลดอนค่ะ
<laughs> ปลาไหลดอน
ที่อายุสี่สิบห้าสิบไปแล้วนะคะ
กำลังบ่ดีสมรรถนะบ่มีจังซี่กะสิคอยกระเติบกระเติบขึ้นมาเด้อมาเด้อ
มาสิคะ รวงข้าวค่ะสวยไหมคะ
โอ้สวยนะครับห่วงเข่ากำลังนั่นกำลังงาม
กำลังออกเลยค่ะ
อีหล่ารู้จักเอียนบ่
ปลาไหลไง
รู้จักเอียนดอนบ่รู้จักเอียนดอนบ่
บำรุงกำลังนั่นเด้
อ่ะรู้รู้อยากรู้อยากเห็นบ่ล่ะเอียนดอนหรือว่าปลาไหลโคกเป็นจังใดเบิ้งพูนโอ้เอียงไหนอีหล่ะ
ปลาไหลดอนค่ะ
<laughs> ปลาไหลดอนหรือว่าปลาไหลเผือกแมนบ่
ใช่ค่ะนี่เลยค่ะ
คือหลายแท้
เดี๋ยวมาค่ะสีทองอลามเลยค่ะ
เออสีทองสีขาวโอ้งามคักเนาะครับหลายอีกตั้งหากที่เอาไปใส่ในอีหล่าคือหลายแท้
มีประโยชน์มากๆค่ะสำหรับคนที่อายุ สี่สิบห้าสิบ ไปแล้วอายุ สี่สิบห้าสิบ ไปแล้วนะคะสมรรถนะร่างกายถดถอยค่ะไม่มีเรี่ยวแรงค่ะ
เห็นสาวสาวสวยสวยงามงามนั่น <laughs> ได้แต่นั่งกัดแขวกอดกอดอยู่ <laughs> จนปัญญาบางคนนะครับ <laughs> มาเป็นผู้ชายต้องบ่ไล่สมรรถภาพเนาะหล่ะเนาะ
จ้า <laughs> มาสิคะมาฟื้นฟูกำลังให้ดีขึ้นค่ะฟื้นฟูกำลังให้ดีขึ้นค่ะ
แล้วสิทำจังใดอยากรู้บ่ล่ะ <laughs> ตามนี่คือปลาไหลเผือกตัวน้อยนะหรือว่าปลาไหลเผือกพันพันเตี้ยนะครับถ้าต้นสูงมันก็สิสูงแบบดิ่งเลยแหละถ้ารากของมันก็ยาวเป็นวานะครับอันนี้มันต้นน้อยต้นเตี้ยพันเตี้ยนะครับนี่ปลาไหลเผือกสุดยอดบอกสรรพคุณเพิ่มเติมจากน้อยเนาะครับถ้าเขาโดนไอ้คนหมักตำแย้หรือว่าต้นน้ำเกี้ยงอหย่างแบบมันคันคันมากนะพี่น้องหรือว่าอาการคันตามผิวดังเขาขูดเอา เปลือกหรือว่าขูดเอาผิวของมันนี่นะครับไปขูดขูดเอาหรือว่าบดหรือว่าตำอย่างก็แล้วแต่ไปบวกกับเหล้าขาวจากด้วยทานี่เกี้ยงตับบ่คันแล้ว
ปลาไหลเผือกเป็นสมุนไพรคู่ไทยมาแต่ดั้งเดิม
เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังของผู้เฒ่าผู้แก่มาตั้งแต่เก่าๆพุ่นน่ะ <laughs> วิธีการทำกินนะครับโดยที่เขาเอาอันนี้ไปสับเป็นชิ้นเล็กๆบางๆนะครับสับเป็นหั่นๆนะครับเป็นชิ้นน้อยๆนั่นแหละเอาไปดองกับสไปซ์เพราะว่าอันปลาไหลเผือกนี่มันมีรสขมขมมากนะครับปลาไหลเผือกนี่แล้วก็ดองไว้ประมาณจากสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์ค่อยกินนะครับหรือสีดองกันเหล้าขาวก็ได้แต่ว่าบ่ใครนิยมกันนะครับเพราะว่าอันนี้มันแรงแล้วก็เหล้าขาวมันก็สีแห้งมันสีเป็นสองบวกไปเลยแต่สีให้ดีและเห็นผลควรต้มนะครับโดยที่เอาปริมาณไก่ รากปลาไหลเผือกนี่ประมาณจากครึ่งขีดนะครับครึ่งขีดกับใส่น้ำประมาณจากลิตรหรือลิตรครึ่งนะครับกับประมาณนี้ต้มเรามาลิ้นเอาแต่น้ำนะครับลิ้นเอาแต่น้ำไอ้ไปชงกาแฟกินยามมื้อเช้านะครับชงกาแฟกินได้เลยสบายดีมาก <laughs> แล้วก็ยามแลงอีกจากไอ้แก้วนึงนะครับแก้วนึงนี่หมายถึงว่าบ่ต้องชงกาแฟนะครับเอาแบบเฉพาะน้ำรากปลาไหลเผือกเท่านั้นกินต่อเนื่องจากสองอาทิตย์จังเสียคนที่กำลังบ่ดีสมรรถนะบ่มีจังซี่ก็สิค่อยกระเติบกระเติบขึ้นนะครับก็สิดีขึ้นไปในไปเป็นตามลำดับนะครับสุดยอด <laughs> สมุนไพรรากปลาไหลเผือกของบ้านๆ
รู้แล้วก็มาบำรุงเพื่อทำการบ้านกันนะคะ
บำรุงบำรุง <laughs> การบ้านน่ะอย่าให้ขาดน้อยหล่าเนาะ
ค่ะ
<laughs>
ใครมีปัญหาตามที่ว่า
ก็เอาตัวนี้ไปแก้
นะคะนะคะ